สวัสดีครับ วันนี้พาน้องออนดิวมา เปลี่ยนยางใหม่ครับ ซุปเปอร์อะไร ซุปเปอร์สโตนบ่ ดีครับ <laughs> ยางเก่าครับสภาพ ไปหมดแล้ว
มันเหมือนน้ำมันอยู่ในนั้นเต็มเนาะมันเหมือนมันดันมันดัน
นี่ครับ
นั่นแหละมันเหมือนมันเหมือนมีน้ำ
ไม่ถอดออกมันดินบ่
ฮะ ไม่ไอตัวหนึ่งอะมันไอ ไป
คอนกรีตนะ
ฮะ
เหยียบคอนกรีตบ่
เออไปขึ้นคอนกรีต หลบกันอ่ะ
คอนกรีตนี่ปัญหาหลักเลย คมนะ
โอ้มันบาดเลยดัง
ซุปเปอร์สโตน
จริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรมาก
ยางใหม่ครับผม
มันใช้ได้อีกหลายเดือนเลย
นั่นแหละ ไม่ลงรถกันไง
ไอ้ทางมันแคบลง หลบลงคอนกรีตครับเดี๋ยวมาให้ดูครับยาง เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ครับ คอนกรีตครับผมดูดิ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับใช้ไปไม่ได้ครับอันตรายมาก ก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งสองเส้นเลยครับงานนี้ ตอนนี้ได้ยางใหม่แล้วโอ้เสียง ส่วนยางในก็เดิมบ่
ครับ ยางในยังดีอยู่
อ๋อ
มันเป็นยางในบิดโตน
มาอยู่ที่อู่ เงาะการยางนะครับ อู่เงาะการยางครับผม อยู่ที่อู่นี่มีจำหน่าย ยางทั้งยางใหม่ยางอะไรนะยางคือว่า ยางอัดดอก
ยางใหม่ยางอัดเย็นอัดดอกมีทุกอย่าง
ยางอัดดอกมียางรถไถก็มีครับ บ้านโนนแดง บุรีรัมย์ครับผม นี่ เดี๋ยวค่อยดูครับ ยางใหม่เราจะ ไอ้หลบกันในข้างๆอะไรอันตรายเนาะ
ใช่แล้วรถหกล้อมันมองมันเดาไม่ออก
เออ
ล้อรถมันอยู่ตรงไหนเวลาเราหลบ
นั่นแหละ ทีหลังจะไม่หลบแล้วทีหลัง ถ้าหลบแล้วงานเข้าครับ อ่ะได้ยางใหม่แล้วครับ ใส่กระทะเรียบร้อยแล้ว ซุปเปอร์ดิสโตนครับ ทีหลังก็จะไปลงคอนกรีตนะครับอันตรายมากครับ ลงคอนกรีตนี่แฉลบปุ๊บนี่บาดเลยครับ ดีนะที่เรามองเห็นนะครับถ้ามองไม่เห็นนี่ บรรทุกหนักๆไปในงานช้างเลยครับ สวยสวย เส้นละ สองพันแปดร้อย ครับผมซูเปอร์สโตนนะครับ ยางใหม่ เรียบร้อยครับ